จะมีเขาจะมีวิธีทำอยู่
ไอ้ TikTok Selling นั่นแหละไปโหลดแล้วไม่เอา เดือนละ สี่สิบเก้าบาท รอฟังอยู่ว่าสี่พัน
ตอนแรกว่าสิว่าไรอยู่เนี่ยว่าย่านว่า
กำไป
ที่นี่
เมียงเปีย
อะไรอ่ะ ไม่รู้ถ่ายเก็บวิว เก็บบรรยากาศ
เก็บวิวเก็บบรรยากาศ
อาจจะได้ได้ร้อยล้านวิว
เบรกแล้วนะ หนักเลยตกหนักแล้ว
ไม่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 
ไม่ยังยังอันนี้ถือก่อน
ลงนี้เอาลงนี้ดิ
ฝนจะมาหนักอยู่นะ
ที่นี่ที่ไหน เมืองเฟือง เออทำหน้าตาเป็นผู้ประสบภัยเนาะ ภูเขาหายไปแล้ว หายไปในม่านหมอกม่านฝน แต่ที่นี่ก็คือ เมือง
เมียงเปียง
เห็นแล้วเห็นเงาเงาลางๆอยู่หน่อยนึง ส่วนโน้น ทุเรศทุลังทัวร์ เปลี่ยนจากจับถูกทัวร์เป็นทุเรศทุลังทัวร์ เฮ้ยมันยังสวยอยู่นะ มองนี่เนี่ย
สวยดี
อ่ายังสวยยังสวยอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วทรมานที่ไหนเลย อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอา เอาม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 า กลัวทำไมฝนฟ้า คำเป้ยคำเป้ยคำเป้ย
อันนี้คือ สภาพหลังจากที่ผู้ประสบภัย
ถูกช่วยเหลือขึ้นมาได้
ถูกช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้ว
ตอนนี้รอดแล้วนะคะ
ยำยำช้างใหญ่
ยำยำช้างใหญ่เป็นยังไงบ้าง รอดแล้วนะ
รอดแล้วค่ะ ที่เกือบ โดนน้ำพัดไปแต่โชคดีรอดมาได้
คิดว่าคืนนี้ฝนจะตกไหม
เกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ
ตกตก
เอ้า อันนี้อย่าอย่าอย่า
ถ้าคืนนี้ฝนตกนะ คนที่รอดคือผมคนเดียว ผมพร้อมที่สุดแล้ว ชูชีพเลย
เอานะ
รอดชัวร์ เออดูดิเนี่ย พัดปงพัดปอดกูก็เอามานะมึงเนี่ย เป๋าตรงเป๋าตังกูเอามาหมดอะ
รู้ว่าผมกับผมว่าเบิด เรื่องในกระเป๋าเสื้อผ้า
รอดอยู่คนเดียว
จะได้มีเงินกันจะได้กันได้ซื้อเสื้อผ้าได้
เออพัดปอดก็เอามา เอารอดด้วยเอาเอา ลำบาก เอารอดด้วยเอา
เอามีเงินกับพาสปอร์ตกับพ่อแล้ว
สวยโอเล่มีมาวะเนี่ย
ร้อยเต็ม
อ้าว แต่ว่า
เจ๊เด้อลืมโทรศัพท์ไปเอาเราเด้อ
ไม่เป็นไรหรอก ก็อยู่มานานแล้ว
อยู่
เช้านะครับบรรยากาศเมืองเฟืองที่แพ สุภาษานะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน มีเมฆนะครับ ขุนเขา เขาลูกโน้นก็มองไม่เห็นแล้วนะฮะเมฆบังหมดแล้ว อาหารเช้านะฮะ โจ๊ก
จะถ่ายให้
วิวภูเขาสวยมากดู เพื่อนครับดูเลยอืมนะ อืม เก้าโมงสิบนาที หมอกยังเยอะอยู่เลยนะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก เช้าหมอกก็เลยเหลืออยู่ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นแบบเขาทำนากันนะเขาทำนาสวยนะที่นี่เขาทำนาแบบนาดำไม่ใช่นาหวานเหมือนบ้านเราอ่ะ อืมดูเป็นระเบียบ สวยงาม แต่
ถ้าหล่นไปอ่ะพี่ดูเดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมถ้ำนางฟ้านะคะซึ่งเป็น
<laughs> ถามถึงว่าจะไปหรือเปล่า
แล้วก็จะมีโหนซิปไลน์แปดเส้นนะคะโดยข้ามน้ำนี้เลยค่ะแม่น้ำซองนะคะ
นี่น้ำซองเส้นนี้เลยนะ
ดู
เฮ้ยมันเยอะอยู่นะ ดูดิสวยนะ
ใช่แปดเส้นนะคะใครที่ไปพลาดมากนะคะบอกเลย
อืม
ว่ามาไม่ถึงวังเวียงถ่ายอยู่หรือเปล่าถ่ายอยู่หรือเปล่า
ถ่ายอยู่ถ่าย
ไอ้จ้าที่ไหนวะ
กล้องเดินข้างหน้าแล้วมั้ง เห็นไหมนู่น
เดินตามกันมา ให้ไวให้ไว
แค่ไม่รู้ต้องเดินขึ้นเขาใช่ไหมเออพอดีฉันไม่ได้บอกไง สั่นแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ก็ลัดไปก็ได้มันมันไม่ทำทางลัด
เราจะไปนู่น เร็วเร็วเร็วทำเวลาทำเวลา โหนไม่ถึงครึ่งนาที
อันนี้ได้เดินครึ่งชั่วโมงต้องอีกเจ็ด
แต่เดินอีกครึ่งชั่วโมง
พอ
หนทางอีกยาวไกล วิวสวย มีแต่เบียร์
อ๋ออันนั้นดีเลย เก้าเก้าหนึ่งอยู่สองเก้า
เร็วเร็วเร็ววิวสวยวิวสวย
โอ้ย
วิวสวย
แล้ว
วิวสวยเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยตรงเนี้ยลูก
อึ๊บ ถึงแล้ว
ไว้ค่ะลูก
ฮะ ไป เอาต้องเอาแบบนี้แหละเอาต้องต้องเอาท่านี้แหละ ไป
จับตัวนี้ก่อน
โอ้ย เมื่อกี้มันชนอะไรตึงตึง
เบรก
เบรกเบรกเบรกอืม
จับอันนี้ก่อนสีน้ำเงินสีน้ำเงินเออ
เจอเบรก
ก็ไม่โฟกัส
โฟกัสไม่ได้
โฟกัสไม่ทัน กล้องมันจะเห็นเหรอ ไม่ได้ถือยังเลย
กล้องไม่โฟกัสเลยค่ะ
เรือหันหน้ามาบอก
Are you ready?
Yes.
ไปแก
Go.
ไป
เฮ้ย มือถือฉันอยู่ไหนวะ
ก็ฝาก
มันถือไปด้วยปะ
ฝาก
ก็อยู่กับ
ก็อยู่กับมัน
พี่แพท
มีทำหล่นนะเว้ย
ไม่แต่ประเด็น
มันหล่นตั้งแต่ฐานเมื่อกี้แล้ว
นี่ค่ะยืมหันมาโบกมือนะคะ
ไหวไม่ไหวรอดไม่รอด
หันมาโบกมือได้ปล่อยสองมือเลยนะห้ามห้ามจับ
ห้ามจับก็ได้
เออโอ้ย
ไม่ทัน
ไปเป็นระบบอ่า
ไปเลยสองมือเลย
สองสองสาม
โอ้ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมันก็โบกได้งี้แล้ว <laughs> อีหยังวะ
สนุกสนาน
แล้วมันก็จะได้รูปดีกว่าเพื่อน
ฉันปล่อย
เพราะเพื่อนมีทุกคนไม่แล้ว
นี่คือฐานที่
ที่เจ็ดค่ะ
เจ็ด
ถ้ำนางฟ้านะคะ ซิปไลน์แห่งเมืองวังเวียง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
แต่เราให้เขาถ่ายให้เขาก็ยืนรอนั่น
ไป มันคือดึงหลังเหรอวะ มันมันล้างหลัง มันจะก้มมันปะ อ๋อมันจะไปท่าก้ม ว้าว ว้าว
เป็นไงนุกไหม
สุดสุด